Hun har råd til å gjøre, fordi hun eier hele leiligheten og har til å gjøre. Og ikke bare fordi hun er så gøyal.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มามาทานอาหารด้วยกันค่ะ ที่เห็นเห็นก็คือหัวปลาไซม่อนใหญ่มาก ไม่ต้องมากินไอ้น้ำมันตับปลาเลยค่ะ ความมันถึงที่เพราะว่าช่วงมันมันทั้งนั้นเลย เมื่อคราวที่แล้วทานอร่อยมาก มันนุ่มจ้ะเพื่อนๆ นุ่มมีหางมันด้วยนะคะ หางมันแอบอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้หัวมันโอ้อร่อยมากเลย นี่อ่อมนะคะ อืม เนื้อมันเยอะจ้ะเพื่อนๆ มา มาทานด้วยกันแล้ว อืม น้ำลายไหล <laughs> อืม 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 ใส่พริกเผ็ดกำลังกำลังดี เผ็ดกำลังดี เปรี้ยวกำลังดี ใส่น้ำมะขาม ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม ใส่บักพริกหลาย ใส่บักพริกหลายแล้วมันสำลักบักพริก อุ้ยแซ่บ ส้มกำลังแซ่บ ใส่บักขามเปียกด้วยจ้ะ ว่าสิใส่บักขามอ่อน บ่มีใบบักขามอ่อน ไปเก็บผักติ๋วมา <coughs> เมื่อวานว่าสิเฮ็ด บ่ได้เฮ็ด <coughs> ผักติ๋วเลยเหี่ยว เพราะว่าไปเก็บสตรอเบอรี่เมื่อวาน <coughs> อืม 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 แซ่บแซ่บมองท้องมันแหม อืม โอเมก้า โอเมก้าอย่างดี อืม อืม เผ็ดเด้อจ้ะเพื่อนๆ เผ็ดน้ำหอนน้ำรสเปรี้ยว อืม แซ่บแซ่บโอ้ยแซ่บโดนๆกินเทื่อหนึ่งเพื่อนๆ โอ้ยไปกินหัวปลาจักเทื่อ โอ้ยแซ่บวิดน้ำได้ไหม โอ้ยแซ่บแซ่บโอ้ยน้ำรองคอ น้ำรองคอ น้ำรองคอ โอ้ยไปยังแซ่บ หัวปลาไซมอน อืม มันเนื้อมันเป็นหยัง เนื้อมันหลายขนาด อืม กลางมัน อืม หอนเว้ยมันสิลวกปากโอ้ยยายเพ็ญเนี่ย อืม อืม อืมมันจะหมองมันมันไหม อืม โอ้ยหนวกหูนะเสียงซ้อน อืม แซ่บแซ่บ เนื้อล้วนๆกินบ่แซ่บมันอิ่มไว อุ้ยมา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 หาแม่ มาหาแม่เดี๋ยวแม่จะกิน <laughs> อืม อืม หัวปลาแซลมอน หัวปลาแซลมอนยักษ์ มันใหญ่อีหลี อืมแซ่บอ่ะ อืม อู้บ่อย่างแซ่บเลยเพื่อนๆลองจังสิ สมัยบ้านนอกลองจังสิ อืม กินให้เบิ่งเลยบอกเลยเนี่ยโอ้ย อืมล่ะ เนื้อมันหลายขนาด อืมอืม กินนำกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ รสแซ่บเลยจ้ะ โอ้ยเผ็ด อืมอืมวิดน้ำเลยแหละ ปลาเนื้อสะปลาเลยแหม โอ้ยอย่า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  เอ้ยสอนดิมามามากินนำกันเพื่อนๆ โอ้ย ก้าง อืม โอ้ยล่ะ เนื้อมันหลายหลายแม่เพื่อนๆแม่ โอ้ยเบิ่งเลยเป็นหยัง เนื้อมันหลายมันอิ่มไว โอ้ย เบิ่งหัวมันเป็นหยังแม่ อืม อืมเบิ่งเลยเป็นหยังโอ้ย ปานปานย่านปลาปากปลาฉลามเพื่อนๆ <laughs> ปลาฉลามใหญ่ อืม อืม